กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขกับปู่ อยู่ทางวัด บ้านหนองแสงครับผมท่านผู้ชมเนาะ โดยที่เพิ่นได้โทรมาหาเจตังครับผมมาหาเจตังว่าให้มาเล่นน้ำแน่ จังซี่นะครับเพิ่นเป็นวัดป่า พอดีเจตังก็เลยได้ชวนพอเที่ยง เดินทางมาหาปู่ก็เลยพากันมาเป็นกลุ่มคณะครับผม เฮาก็ลองไปเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะเพื่ออาจจะได้ตัวเลขเด็ดๆเพราะว่าตามจริงวัดป่าเพิ่นก็อาจจะมีแนวดีๆครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าบางเทื่อก็เป็นพระภูมิเจ้าที่จังซี่นะครับเพิ่นมาบอกมากล่าวเพิ่นอยากให้เฮ็ดให้สร้างเพิ่นก็เลย มาให้โชคให้ลาภจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมก็ลองไปเบิ่งครับจะได้บ่ได้ก็ลองไปเบิ่งไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ไปครับผมอยู่ทางวัดบ้านหนองแสงครับผม
บ้าน
บ่ชัดก็เอาลงไหม
มาหลายบ่ครับ
โอ้ยบ่ได้บอกคนเด้อ
ผมบ่ได้บอก
คือ
ครับ
โอ้หลวงตาบ่ได้บอกผู้ใดบ่ครับในบ้าน
เขาสิว่าให้บ่ ผู้ใดถามก็ให้
เอาย้ำมาผิดย้ำมาผิด
ครับ
อันนี้ไม่ได้แล้ว
บ่บอกเลยโอ้ยไปสิรู้จักกันรู้จักก็ซื้อเอาผู้เดียวแล้วก็ว่า
เออได้แล้วล่ะ
ครับ
ยังเว้าบ่ม่วน
ถือเลขตัวมักผม
ใครยังเว้าบ่ม่วน
หลวงตาให้มาถือเลขตัวผมมัก
มันก็เอาเว้ย
07471676
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็สำหรับเลขบนนะคะหลวงตาท่านก็ให้มานะคะ 07
เอาไปแล้ว
27 47 แล้วก็67นะคะ3ตัวหลวงตาบอกว่าชอบเบอร์โทรเจ๊ตังนะคะ047 047 แล้วก็24 247นะคะอันนี้เป็นเลขบนนะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขล่างนะคะเลขล่างก็จะมี16 36 76 96นะคะ แล้วก็73นะคะกันไว้นะคะ
พากันไปเที่ยวแล้วบ่จักกลับคืนมาเลยล่ะเฮือนซานน่ะ
ไปแล้วอย่าลืมกลับเด้อฟังเอาท่านผู้ชมหลวงตาเพิ่นให้ปริศนาว่าไปแล้วต้องกลับเดี๋ยวจะตับแตกนะคะ
ไปเรากลับเด้ออย่าสิไปเรื่องไปเลย
ไปแล้วอย่าไปเลยเด้เพิ่นว่าไปแล้วจักกลับมากลับเฮียนกลับซ่านนะคะท่านผู้ชม
ไปเที่ยวแล้วให้กลับมา
แอดมินเข้าใจว่าจังสันนะคะท่านผู้ชมเข้าใจคือกันอยู่บ่เนาะคือพ่อเทือง
แม่นครับ แม่นครับตามที่หลวงตาเพิ่นบอกกะเพิ่นว่าไปแล้วไปเที่ยวไปหยังแล้วก็อย่าลืมเพิ่นกลับเฮือนกลับซ่านกะ คล้ายๆเพิ่นบอกว่านี่ล่ะครับถ้าเป็น16 36 76 96ก็ให้กลับนำครับผม ตกกันก็คือ73เนาะอันนี้ล่างครับผมบนก็จะเป็น07
ค่ะ
27 47 67 สามตัวตรงๆก็น่าจะเป็น047โอ้ยเลขดังแท้เนาะ047นี่เลข อัน
เด็กสวยเนาะ
แม่นเลข
สวยสวย
ไว้คือคนแหละ
เลขงามเด้อ
<laughs> สวยคือคน
247 07 047
<laughs> สวย เลขงามนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขอันนี้อันหลวงตาเพิ่นอันโทรไปเพิ่นว่าเข้าประจำเข้าทุกงวดโชคลาภเข้าตลอดเพิ่นว่า เว้าภาษาผู้ไทยเด้อท่านผู้ชมหลวงตาเพิ่นเว้าภาษาผู้ไทยเจ๊ตังเราดีใจหมดเว้าภาษาเดียวกันนะบ่ได้ อันนั้นนะบ่ได้เว้าอัน บ่เว้าไทยเพิ่นก็เข้าใจ
ภาษาผู้ไทยภาษาคำเว้าม่วน
เว้าผู้ไทยเนาะค่ะหลวงตาเนาะ
เออ
เว้า
คำ
ไทย
อัน
เว้า
เขียนย่อย่อ
กระเถินจักหน้อยแท้เฮา
กระเทินไทยบ้านโคกวางหาใส่
ค่ะเว้ากระเถิน
สิตูสิตู
ค่ะ
สิตู
อันเข้าจักงวดแล้วค่ะอันหลวงตา
ฮะ
เข้าจักงวดแล้วเล็ก เว้าให้ฟังเนี่ย
จักสิว่าจังได
อันบอกแต่ทางอื่นให้บ่บอกเจ๊ตังเบิ่งเจ๊ตังเป็นปีละ
บอกลูกบอกหลานนะ
มันก็
บอก
ค่อยเข้ามาประจำประจำ
ค่ะ
แต่ว่าขอทางไลน์น้ำมันเจ้า
โอ ค่ะ อันนี้มันเป็นเลขสูตรหรือเลขฝันค่ะหลวงตา
เลขสูตรเอา
อ๋อเป็น
เลขสูตรบ่ได้ฝันบ่ได้สมาธิคือกระเจ้าดอก
เลขสูตรเนาะค่ะเนาะ
เลขสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณเอา
ครับ
ค่ะ โอ้เป็นเลขสูตรนะคะท่านผู้ชม อันตัวที่แบบอันเน้นๆไหมคะหลวงตา
อันนี้นะนั่นแหละ
อันที่เน้นๆนั่น
ที่4774
อ๋อ47
เอาเนี่ย
4774
เน้น4774
เน้น4774ค่ะ พระอาจารย์ว่ามักเบอร์โทรเจ๊ตังนี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็เลยเน้น47
ก็จะเอาสมมติว่าขึ้นปู
อายุของ
ได้หรอ
หลวงตา 74เนาะค่ะเนาะ
เอาตัวนี้เป็นสวยตัวนั้น
74วันที่ 22 นี่
มันเปื่อนไหมตัวนั้นเนี่ย
เนาะ
ผมขาเจ็ดสาม
ที่เริ่ม 74วันที่
บ่เป็นหยังดอก
นี่เอาตัวนี้ชัดเจน
22 มันก็เลยเอาสองซะ
อ๋อค่ะ สิเริ่ม74วันที่22นะคะท่านผู้ชมฟังเอาไว้เด้อ อาจจะเป็นปริศนาก็ได้
ปูครับ
นะคะ
สาธุ สมมติกับสมมติปูเนี่ย
ก็สมมติปูนละ
ครับ
เลขกับเลขปูท่านผู้ชม
เลข
อ่ะ
ปู
ขอบคุณท่าน
ครับ
ครับท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นตัวเลขที่หลวงปู่เพิ่นให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชม
เป็นแนวทาง
กขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ดูอย่างมีสตินะครับผมเนาะ ก็แค่เป็นแนวทางครับเป็นแนวทาง ปู่เพิ่นให้แนวทางมากก็เป็น3ตัวก็จะเป็น047 247บน2ตัวก็จะเป็น07 27 47 67 07 27 47 67ครับผม ก็บ่หลายครับผมบ่หลายเนาะ
เนาะบ่หลายเด้
ครับล่างก็จะมี16 36 76 96ตัวกันก็เป็น73ครับผม
ค่ะ
16 36 76 96ตัวกัน73เนาะ ครับผมท่านใดชื่นชอบก็ ลองเอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมจดไว้อย่าลืมโอ้เดี๋ยวมันจะอย่าจำครับขันจำมันจะลืม
เป็นแนวทางนะคะ
ขันจำมันจะลืม ว่ามันยังเหลืออีกนานอยู่ครับเนาะ
แนวทางลอตเตอรี่ แนวทางลอตเตอรี่ดู
ครับผม
จะไปเล่นใต้ดิน
แนวทางเสี่ยง
แนวทาง
เด้อ
โชคลาภฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ
ของ สลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช้วิจารณญาณเอาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินกับมฮอดหลวงตาคิดว่าต้องได้ตัวเลขโชคลาภต้องคิดในใจก็คิดว่าต้องเข้านะคะ ก็มักนำอยู่เด้ มักตัวเลขที่อาจารย์เพิ่นให้นี่ไหมคะ พอเทืองมักตัวใด มักในใจพิเศษไหมคะมักตัวใดในใจพิเศษไหม
ถ้ามาก็จะเป็น76แมงสี่74 47แมงสี่ เพราะมันเข้ากับสูตรหวยคำนวณ
เนาะ มักคือกันอยู่ว่ามักเบอร์โทรเจ้าของคืออันหลวงตาเพิ่นเว้าอยู่ได้47นี่
แมน
แต่ว่าหนูมัก47กับ67หนูน่ะ
แต่พอเที่ยงมักยามใดก็รู้สึกว่าจะบ่ค่อยเดียวได้
แต่ว่าเฮาเป็นผู้หานะคะท่านผู้ชมถ่ายคลิปให้เบิ่ง
เอา
เพื่อความบันเทิงบ่เป็นแนวทางซื่อๆเนาะ
แมนให้ดูเพื่อความบันเทิง ให้เป็นแนวทางครับผมให้เป็นแนวทางท่านผู้ชม เป็นแนวทาง เพราะอย่างที่คุณลุงหยุดเพิ่นบอกนั่นล่ะ
ค่ะ
คนหมุนเพิ่นอยู่บางกอกเพิ่นว่า
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่พี่
คน
ที
คนบอกอยู่บ้านหนองแสง
ค่ะ
แค่เป็นแนวทางนะครับ
ว่าหันกับคนบอกอยู่บ้านหนองไผ่
ค่ะแม่นค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมเนาะ ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะได้เดินทางไปหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมอีกครั้งต่อไปครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ
หล
คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาครับผม
วงตาชื่ออย่างนะคะลืมแล้ว
ให้มีเงินมีทอง
หลวงตาของค่ะ
ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอด
หลวงตาชื่อว่าจะไหนก็ลืมเนาะ
อ๋อซื้ออัน
ไป ไปละคร
ซื้อัเล่นบ่
บ
ค่ะชื่อเล่น
หลวงพ่อเฟื่อน
อ๋อค่ะหลวงพ่อเฟื่อนอ่ะเขียนให้แน่ยันลืม
โอ้ หลวงตาเฟื่อนครับผมหลวงตาเฟื่อนเนาะ
งามชื่อว่าเพิ่นชื่อบ่ออก
ไปไหนไปเป็นแนวทาง ให้
แต่ว่าซื้อคอนซ้ายก่อนซื้ออันเขาเจ้าตั้งซื้อให้ ตามเอา
อันทั้งสองคนเลยวะค่ะ
แล้วก็ถือดาบมาจะสิฟันก่อน
อ๋อค่ะ
ที่แรกถามเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ฝรั่งมาถาม
เอาถามภาษาอังกฤษ
เขาถามเขาตอบว่าได้เลยเนาะบ่กูบ่ได้เฮียนเขา
ค่ะ
เอาไหมตอบไหมถามไหมเขาก็ถามภาษาไทยก็ถามคือว่า
ถามภาษาไทย
มาเนี่ยทุกอย่างกว่ามองที่อาศัยไผนั่น
ค่ะ
ก็คิดบ่ออกก็คิดเอาแต่พระที่พระพุทธเจ้าอัตหิอัตโนนาโถตนใดเป็นที่พึ่งของตนแต่บ่ได้ มาอยู่นี่ก็ต้องอาศัยหมู่
ค่ะ
เขาให้แก้ตัวไหม เอาแก้โตแบบคันตอบถือคือสิปล่อยสิบ่ขาด
ค่ะ
คันเมื่อได้ดีมีสุขมาแล้วห้างมีดีได้แล้วสิเฮ็ดจังไดต่อไปสร้างลูกเดียวก็ว่า เออจังซี่มันจะแม่นพระเพิ่นว่า
อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกแล้วเนาะค่ะ
ถามตอบที่ถือ
เพิ่นก็เลยบ่ ฝันว่าติ
ก็สิบ่ฟันเลยก็คืนไปเอาทางด้ามไม้ข่อยไป
ก็แสดงว่าแฟนคลับก็สิมีโชคลาภอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ฟันยายเลยแหล้วข่อย
เพราะว่า
ฟันยายจนโซแล้วขาดออกเนาะ
อ๋อค่ะ
เออจังซี่ได้ไหมเพิ่นว่า ปล่อยลาวเลย ปล่อยยาย
ก็ปล่อยเพิ่นออกมาเลย
เออ จะมาแบบมัน เขาเจ้าก็จะมา คือจะมาจังหันจังเพนเฮาเนี่ยเอากระบุงกระตาพายมาน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเสือน่ะบ่นุ่ง
ค่ะ
นุ่งเสื้อดำแต่เก่าเสื้อดำคือแต่เฮาแต่เก่า
เสื้อมาหอมบ่ค่ะ
เออเสื้อบ่เอาแขนยาวน่ะห่อจุ๊บหม้อน่ะนะจุ๊บหม้อนินน่ะนะเอาแขนมันกระตอกมาทางนี้เอาทางเอาแต่ตูมันเสือมาทางนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
หลายเต็มวัดนะ มาผู้ชายประกาศ จื่อไว้เด้อบัดนี้ให้เฮาน่ะ ได้แนวครูดีมาอยู่นำแล้ว
ค่ะ
แต่เฮาอุปถัมภ์ค้ำชูเอาเด้ออย่าถิ่มอย่าปะกันเด้อ
ค่ะ
ถึงไม่ออกสาธุ ปรากฏว่าให้เขาให้น้ำเขาเจ้ากินเต็มกระบุงกระตาเขาเจ้าก็พายเมื่อผมเมื่อคืนแบบเอาฝันเตือนนี่
ค่ะ
เป็นตาอยู่ เป็นตาเจริญอยู่เด้อ
สาธุมีโอกาสก็สิได้มาเฮ็ดบุญนำหลวงตาเด้อค่ะไม่หยังก็บอกเด้อค่ะหลวงตา
เออ เออ
ค่ะ
บอกอยู่ดอก
แต่เฮา
ก็เฮ็ดก็ทำไปนี่ละ
คือ